ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ อยู่ผมต้นต้นแม็กเกมเมอร์นะครับ วันนี้จะกลับมาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอให้ คนดูนะก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ ปลอดภัยจากโควิดนะครับอย่าออกจากบ้านกัน ถ้าออกจากบ้านก็ใส่แมสด้วยนะครับ ก็คงจะเป็นคลิปแรกของปี 2564 นะครับ หรือปี 2021 นะครับ เรามาเริ่มกันที่แมตช์แรกของปีนี้เลย มา ก็คลิปที่ผมอัดอยู่นี่คือวันที่ 1 มกรานะครับ ก็ ไม่รู้จะลงคลิปวันไหนนะ ก็ มาลองเล่นกันดูนะครับว่า เป็นไงบ้างนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะเลเวล 101 แล้วนะครับ เล่นอะไรดี โหมด การเกมดีกว่า การเกมม็อกกิ้น ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ได้มาเล่นนานนะครับ สักพักอ่ะ แล้วขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนานด้วย เพราะว่า ช่วงนี้ติดเรื่องการเรียนนะผม เพราะว่าการเรียนมันสำคัญมากแล้วช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับ ก็ เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาอัดคลิปนะ ก็เลยต้องเรียนออนไลน์ด้วยโอ้ นะครับ ซึ่งการเรียนออนไลน์มันก็ทำให้ผมยุ่งยากด้วย เพราะว่าต้องมีเน็ต เข้าใจไหมเน็ตอ่ะ <coughs> คุยกับใครวะเนี่ย มาแล้ว ซึ่งโหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่ ทุกคนจะมีปืนเดียวกันหมดนะครับ ถ้าใครฆ่าได้ตัวหนึ่งก็จะสามารถเปลี่ยนปืนได้นะครับ หรือใครที่เคยเล่น Call of Duty มาอยู่แล้วก็คงจะรู้นะครับว่าเป็นยังไง เอ้า แต่ครับ แต่ไปเด้ แต่ไปเด้ อู้ ปืนโคตรดีเลย เอื้อ เอ้ย โอ้โห ปืนโคตรดีเลย แต่ครับแต่เอ้ยโอ้โห เกลียดพวกหลอยหลังมากเลย อะไรก็ไม่รู้ หลอยหลังอยู่เรื่อยเลย ผมรู้ ทุกคนก็เกลียดอ่ะ ผมโคตรเกลียดเลย เฮ้ย โอ้โห มันหลอยหลังไม่ได้มึง ไม่ตายสิ สักทีไหมเนาะ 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 แตกไงดิแตก เฮ้ยนั่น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  แตกครับ แตก เยอะเว้ยเยอะเว้ย เฮ้ยเยอะเว้ยเฮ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 ้ยโอ้ย โอ้โห เฮ้ย แตกไปไหนไปไหน โอ้ เพื่อนลาดเพื่อนมันลาด แฮกแมปมาดิมีใครบ้าง เออ เออเออโอ้ โอ้ วิ คันเอ้ยแมตช์นี้สูสีเว้ย โอ้ยลูกซอง ไม่เป็นไรครับลูกซองก็สู้ได้ โป้งเดียวรู้เรื่อง แป้งเอาไม่โดนแป้งเอาไม่โดนไม่ โอ้โห ผมเนี่ย เฮ้ยเอ้ยมันอ้อมมันอ้อม ไปครับ โอ้โห มันเอาลูกซองยิงผม ให้ตายสิทำไมแกมันปืนมันแรงขนาดนี้ ก็ลูกซอง โอ้ยคนมันเยอะเว้ย เฮ้ยคะแนนยังนำอยู่เว้ยคะแนนเราเอ้ยหลัง ลอยหลังนะเพื่อนโอ้โห ปืนคุมไม่อยู่เลยให้ตายสิ แกปืนนี่แกปืนที่คุมยากมากเลย มา sniper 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 เฮ้ยฝั่งเรามีคนใช้มีดแล้วครับ เฮ้ยหลังเข้า อุดชับ อู้ เออ เฮ้ย เมื่อกี้ผมว่ายิงโดนแล้วนะ ไม่ตายสิ โอ้ยอะไรเยอะๆวันนี้ ปั๊มปั๊มมาดิมา มา มา มาด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเอ้ย ชนะเว้ย ว้าว <coughs> ภาพเข้าให้ โอ้ย นายทำไมมี skin มีดเท่ขนาดนั้น skin ม่วงด้วยนะ ช่วงนี้ก็ ง่าติดอันดับ แต่ได้ที่2ก็ยังดีครับ ยิ่ง เลย นิดเดียว งั้นผมลองเล่น นี่ดีกว่า ไอ้นี่หมดแรงนะครับ หมดอันดับ <laughs> ตอนนี้ผมยังเป็นแรง Elite 3อยู่นะครับ ถ้าเรายิ่งผ่านเลเวลไอ้ไม่ได้เลเวลดิเขาเรียกว่าไอ้แรงไปเยอะๆเนี่ย จะได้ของนะ มีพวกกล่องเนี่ย ถ้าถึงเลเวลโปร2เนี่ยก็จะได้ ปืนอาร์คมานะครับ แต่เป็น skin เทพๆนะ ผมก็อยากได้เหมือนกัน ถ้าผ่านไปถึงอ่ะโปรวีเนี่ยมันจะได้ไอ้เขาเรียกชามห้อยปืนนะฮะ เนี่ยถ้าถึง Master 3เนี่ยมันก็ได้ skin ลาคิดแบ็คเตอร์นะครับ อันหนึ่งไม่ได้โหลดนะ นี่อ่ะนี่โอ้โหทองดำ สุดยอด แล้วถ้าถึงระดับ Legendary ฮะ มันจะเป็นกรอบรูปนั่นเอง ใครที่ถึงแรงนี้ได้คือโคตรเท่เลย นะครับ ก็มาลองเล่น แมตช์จัดอันดับกันเลยนะครับ ก็ ที่พูดมานี่ไม่ได้ดีดนะฮะ เพราะว่า มันอยากแบบ อยากปลดปล่อยนะครับ มีฝั่งผมมี Elite 5อยู่คนหนึ่งนะฮะ แล้วก็มี4ที่เหลือก็2หมดเลยฮะ ซึ่งดูซิว่าผมจะชนะได้ไหม ผมว่าแรงมันโคตรยาก ต้องเจอคนจริงๆฮะ รอบนี้ผมจะลองใช้ปืนอาก้านะครับ ปืนอาก้า47 ดาวน์ก็ยังไม่ได้ดาวน์โหลด skin เช่นเคยนะครับ ขอ first blood หน่อยเพื่อน โอ้ไม่ได้ เฮ้ยเพื่อน โอ้ยอะไรยิงแล้ววะ โอ้ย หันปืนไม่ทัน เดี๋ยวเอาปืนนี่ดีกว่า MP7 นะครับผม ปืนที่แบบโคตรดี เฮ้ยโอ้โห มาตอนไหนเนี่ย โอ้ เฮ้ย ทีนี้นะครับ ที่มาโคตรยาก นี่ว่าปืนเวกเตอร์ปืนที่ผมโคตรรัวและโคตรดีด ทุกท่านเคยถ้าเล่น Call of Duty ก็คงจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง เอ๊ะ ว่าโอ้โหลืมมองในบ้านมีตัวหนึ่ง ให้ตายสิ เฮ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ย reload ปืน เอ้ยสักตัวก็ยังดีวะ ตอนนี้หาศัตรูอยู่นะครับไอ้ศัตรูอยู่ด้านบน นี่มันก็ ไอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไอ้
Hunter killer drone deployed.
อย่าบังเพื่อนอย่าบัง ไม่ใช่ใครวิ่งมาเอ้ยไอ้ใครมา โอ้ปืนดีดปืนโคตรดีดเลย อย่าปืนที่ผมชอบเล่น เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาอย่างโอ้ยอะไรวะ เอ้ยมีตัวตนป่ะนี่
We tied for the lead.
นี่ว่า
Lost the lead.
โอ้ยอะไรวะ เอ้า อยู่ดีก็ตายโอ้
Enemy Shock RC is coming.
เอ้ยมีคนขับรถตี
It's too close. Fight harder.
อู้ double kill
We've taken the lead.
เฮ้ย double เฮ้ย นี่จะเล่นไหนเล่นไหน เอ้ยโอ้โหมาอย่างนี้ใครจะไปสู้ได้ล่ะครับ โอ้ย แมปมัน โอ้มันอยู่บนนั้นหมดเลยเว้ย เฮ้ย ตรงนี้3อะไรวะ โอ้ ให้ตายสิ
Tied for the lead.
เฮ้ยมันเข้ามาในบ้านเรา ยิงสิเอ้า มันไม่ยิงให้ผมอ่ะ โอ้ยให้ตายสิ
We've taken the lead.
ชอบตกใจนึกว่าศัตรูเห็นเพื่อนเป็นศัตรูแล้ว ไม่โดน
It's too close. Fight harder.
โอ้ย12แล้วโอ้ย
We've taken the lead.
ตอนนี้ผมยังนำอยู่1แต้ม2แต้มแล้วตอนนี้
Tied for the lead. Objective almost complete. Keep it up. We've taken the lead. Enemy Shock RC is coming.
เอ้ยโห เย่ชนะครับผม เย้ <coughs> เออ บอกว่าเล่นแรงนี่ ไม่ได้ฮะ แต่ก็ชนะมาได้อ่ะ ไอ้ยา DLX นะครับ ดาวนี่มันสุดยอดมาก ยัง เล่นชนะได้ โอ้ มาถึงจุดนี้ได้ไงวะเนี่ย ได้ตังค์มาเยอะอยู่ เดี๋ยวขอโทษ ได้9 คิวเองนะครับบอกว่าเล่นแรงไม่ค่อยเป็นนะครับ เล่นแต่พวกแบบอย่างเงี้ยได้ ของเพียบเลย มันมีเห็นเขาระบบไออัปเดตระบบไอ้นี่ใหม่นะครับไอ battle ไม่ใช่ดิไอ ร้านเครดิตนะมันจะมีแบบ เอาปืน skin ปืนมาขายนะครับ เนี่ยซึ่งมีเยอะแยะเลยมีทั้ง skill ตัวละครความสามารถ ไอ้ partner นะครับโหเยอะมาก เยอะมากเยอะจริงๆซึ่งผมมีเป้าหมายจะซื้อปืนเจ้าปืนนี้ครับ ชื่อปืน PDW นะผม57 Royal Custom นะครับผม เป็นปืนที่โคตรแรง โคตรแรงสมัยตอน ที่ยังเปิดใหม่ๆโอ้โหแรงมาก ก็นี่ครับ M10 M20 21 EBR นะครับผม M14 เลย โอ้สุดยอดนะก็ คงไม่มีอะไรแล้วครับก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ก็ เดี๋ยวใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ด้วยบ๊ายบาย see you again next time นะครับ บ๊ายบาย